สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้นะคะโบทเลือกเว็บนี้นะคะ มาเล่าให้ฟัง เป็นประโยคนะคะ เป็นประโยคคำถาม หัวข้อก็คือ how to ask and answer basic English questions เป็นประโยคคำถามพื้นฐาน เขาบอกว่าเราจะถามยังไงแล้วเราจะตอบยังไงนะคะโบก็จะเล่าให้ฟังตามเนื้อหาของเขานะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะคะ ใครที่เพิ่งเริ่มเลยนะคะ ในรูปภาพเนี่ยเขาก็จะมีประเภทของคำถาม types of questions and example นะคะ ในช่องแรกก็คือ yes no questions คำถามที่ตอบแค่ yes กับ no ง่ายๆนะคะ ช่องที่ 2 information questions คำถามที่จะต้องตอบยาวๆ ต้องอธิบายด้วยนะคะ ช่องที่ 3 คือ general questions คำถามทั่วๆไป คำถามทั่วๆไปเขาก็มีทั้งแบบตอบยาวแล้วก็แบบตอบ yes no นะคะ มาดูตัวอย่างในช่องนี้ก่อนนะ yes no questions Are you happy today? วันนี้คุณมีความสุขไหม Yes, I am. ตอบแค่สั้นๆ จ้า ครับ ค่ะ ฉันมีความสุข ก็ว่ากันไปนะคะ หรือถ้าไม่มีก็ No, I'm not. ไม่เลย ก็จะมีคำถามต่อไปว่าเกิดอะไรขึ้นถึงไม่มีความสุขนะคะ ก็ว่ากันไปอีก คำถามที่ 2 Did you have fun at the party? สนุกไหมล่ะ ปาร์ตี้เนี่ย เขาใช้ did ก็คือเกิดไปแล้วนะคะ ปาร์ตี้ที่จบไปแล้ว No, I didn't. เขาถามว่าสนุกไหม คำตอบคือไม่เลย ไม่สนุกเลย ถ้าสนุกเราก็บอก Yes, I did แค่นี้ไม่มีคำอธิบายใดๆนะคะ มาช่องที่ 2 กันบ้าง Where are you from? เธอมาจากที่ไหนหรือเธอเป็นคนที่ไหน I'm from Seattle. ฉันผมมาจาก Seattle หรือเราจะตอบของเรา สมมติเรามาจากต่างจังหวัดแล้วเรามาอยู่กรุงเทพ Where are you from? I'm from เชียงใหม่เจ้า อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือเป็นคนกรุงเทพมาจากต่างจังหวัด Where are you from? I'm from Bangkok นะคะ ต่อไป What's your name? ถามชื่อ เธอชื่ออะไรเหรอ My name is Peter. My name is Oath. My name is Da. My name is Joy อย่างนี้นะคะ ต่อไปช่องสุดท้าย Where did you go? คุณไปไหนมา I went to the store. ไปร้านมา อันนี้ก็เป็นคำถามทั่วๆไปนะคะ Do you have a car? คุณมีรถไหม Yes, I have a car. หรือจะตอบ yes เฉยๆก็รู้เรื่องนะคะ หรือ No, I don't have a car. ไม่มี หรือ no เฉยๆก็รู้เรื่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างในกรอบเขานะคะ คราวนี้ลองไปดูข้างล่างบ้างว่ามีอะไรอีกโบจะอ่านเฉพาะคำถามแล้วก็คำตอบนะคะ 3 อันนี้ก็จะเป็นคำถามที่ตอบ yes กับ no นะคะ Are you happy today? มีความสุขไหมเหมือนตัวอย่างนะคะ Yes, I am. Did you have fun at the party? อันนี้ก็เหมือนตัวอย่างเลย ปาร์ตี้สนุกไหมล่ะ No, I didn't. ไม่สนุกเลย Will you come to class tomorrow? พรุ่งนี้จะมาเรียนไหม Yes, I will. มาสิ ถ้าไม่มาก็ No, I won't. I won't นะคะ Will not ย่อเป็น won't ต่อไปคำถามที่มีข้อมูลนะคะ Where are you from? I'm from Seattle. อันนี้เหมือนข้างบนเลยนะคะ What did you do on Saturday evening? คุณทำอะไรในเย็นวันเสาร์ Did นะคะ Did คือ past tense ทำไปแล้ว We went to see a film. ไปดูหนังมา หรือจะไป We went to the cinema ก็ได้นะคะ ไปดูหนังมา Why was the class difficult? ทำไมยากจังเลยเนี่ย เขาเรียนนะคะเขาไม่เกี่ยวกับห้องเรียนนะ เขาหมายถึงโดยรวมๆสิ่งที่เรียนนะคะ Was คือ past tense. The class was difficult because the teacher didn't explain things well. ที่ยากเพราะว่าครูอธิบายไม่ดี ครูอธิบายไม่เข้าใจเลยก็ได้นะคะ เป็น past tense นักเรียนเรียนแล้วมาคุยกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เป็นคำถามที่มีการทักทายเกี่ยวกับการทักทายนะคะ saying hello นะคะ questions with greetings. Greeting คือทักทาย saying hello ก็คือพูดสวัสดีนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคคำถามก็คือ How are you? How are you? คุณเป็นไงมั่ง สบายดีไหมอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือเป็นแบบทางการ ถ้าไม่ทางการ How's it going? How's it going? ก็ความหมายเดียวกัน เออเป็นไงมั่งอะหรือเกิดอะไรขึ้นหรอ ที่ผ่านมาเป็นไงมั่งหรอ อย่างเงี้ยนะ What's up? What's up? ก็คือไม่เป็นทางการเหมือนกัน How's life? How's life? มีความหมายเดียวกันเลยนะคะว่าเป็นไงมั่งอยากรู้ว่าเออชีวิตแกตอนนี้เป็นยังไงหรือมันเกิดอะไรขึ้นตอนเนี้ยกับชีวิตของแกอย่างเงี้ยนะคะ คราวนี้เขาก็มีตัวอย่างนิดหน่อยนะคะ Mary กับเจนคุยกัน Mary ถามว่า "What's up?" เจนตอบว่า "Nothing much. How are you?" เจนก็บอกก็ไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะ แล้วเธอล่ะ I'm fine. Mary ก็บอกเออฉันก็สบายดี เท่านี้นะคะ คราวนี้มีการแลกเปลี่ยนบุคลิกไม่ใช่บุคลิก ข้อมูลส่วนตัว personal information นะคะคำถามที่แลกเปลี่ยน to exchange exchange ก็คือการแลกเปลี่ยนนะคะ What's your name? ถามชื่อกัน ชื่ออะไรเหรอ Where you from? มาจากไหนอะ What's your surname or what's your family name? นามสกุลนะคะ What's your first name? ชื่อแรก ชื่อต้นนะ Where do you live? แล้วอยู่ที่ไหน พักอาศัยอยู่ที่ไหนนั่นเองนะคะ What's your address? ที่อยู่ของคุณก็คือที่อยู่ต้องให้เต็มๆแบบส่งจดหมายได้ What's your telephone number? เบอร์โทรศัพท์ล่ะ What's your email address? และอีเมลเธอล่ะ ขอหน่อยสิ How old are you? อายุเท่าไหร่ When were you born? ก็คือเกิดเมื่อไหร่ Where were you born? เกิดที่ไหนนะคะ Are you married? แต่งงานยัง What is your marital <laughs> marital ไม่ใช่ metal นะคะ marital What's your marital status? ก็คือสถานภาพ โสดแต่งงานหย่า ก็ว่ากันไป What do you do? What's your job? อันนี้ถามอาชีพนะคะ ต่อไปเป็นตัวอย่างฝึกหัดนะคะ Alex กับปีเตอร์คุยกันนะคะ Alex: Can I ask you a few personal questions? ขอถามข้อมูลเกี่ยวกับคุณนิดหน่อยได้ไหม ปีเตอร์ตอบได้ Certainly. What's your name? Alex ถามชื่ออะไร พีเตอร์ตอบว่า Peter Aslov ผมไม่รู้หรอกนะว่านามสกุลเขาอ่านอย่างนี้ไหมนะ เขาก็บอกชื่อนามสกุลเขาไปนะ Alex ก็ถามต่อว่า What's your address? ที่อยู่ของคุณล่ะ ปีเตอร์ก็ตอบ I live at 45 Northwest 25th Avenue, Phoenix, Arizona. เขาก็ตอบที่อยู่เต็มๆไปเลยที่ส่งจดหมายได้นะคะ Alex ถามต่อว่า What's your cell phone number? แล้วเบอร์โทรศัพท์คุณล่ะ พีเตอร์ตอบ My number is 409-498-2091 ก็ให้เบอร์โทรศัพท์ไปนะคะ น้องๆหลายคนที่เรียนกับโอ๊ตเนี่ย มีปัญหาเรื่องตัวเลข <laughs> ฝึกกันต่อนะคะ ฝึกกันต่อ เรียกไม่ค่อยกันจะถูกกันเท่าไหร่นะคะ Alex ถามต่อ And your email address <laughs> อันนี้อ่านไม่ดีนะคะ And your email address ต้องแบบนี้นะคะ Peter ตอบว่า Let me spell it for you จะสะกดให้ It's petasi@aol.com อเล็กซ์ถามต่อ When is your birthday? แล้ววันเกิดเธอล่ะ พีเตอร์บอกว่า I was born on July 5th, 1987 อเล็กซ์ถามว่า Are you married? แต่งงานหรือยัง พีเตอร์ตอบ Yes, I am. ครับแต่งแล้วหรือ No, I'm single. ยังครับ ผมโสดอยู่นะคะอเล็กซ์ถามว่า What's your profession? Profession ก็คืออาชีพนั่นเองนะคะ What do you do for work? พีเตอร์ตอบ I'm an electrician เป็นช่างไฟนั่นเองนะคะต่อมาก็จะเป็นคำถามทั่วๆไปโป๊จะงงๆเล็กน้อยกับคำถามทั่วๆไปกับคำถามข้อมูลน่ะ แต่ถ้าดูแล้วเนี่ยคำถามข้อมูลจะเป็นข้อมูลอย่างข้างบนนั่นแหละคำถามทั่วๆไปก็คือถามไถ่ธรรมดาเหมือนตัวอย่างเนี่ยแหละนะ <laughs> Where did you go? จะไปไหนเหรออย่างเงี้ย Where did you do? ไม่ใช่ where นะคะ What did you do? เขามี next ด้วยก็คือถ้าเราอยากรู้เฉยๆว่า what did you do เธอทำอะไรเหรอ หรือถ้าเขาทำอะไรอยู่แล้วจะทำอะไรต่อก็มี next ไปด้วยนะคะ Where were you? คุณอยู่ไหนอะ Do you have a car? Do you have a house? Do you have children? Do you have a cat? หรือ do you have อะไร อยากรู้ว่าเขามีสิ่งนั้นไหมก็ใส่ไปนะคะคำถามก็จะบอกว่ามีหรือไม่มีก็คือ yes, I have. No, I haven't นะ Can you play tennis? Can you play golf? Can you play football? Can you swim? หรือ Can you ride a motorbike? ก็ว่าไปคืออยากรู้ว่าทำสิ่งนี้สิ่งนั้นได้ไหม หรืออยากรู้ว่าเขาเล่นไหม ก็ว่ากันไปนะคะ Can you speak another language? พูดภาษาอื่นได้อีกไหมอย่างเงี้ยนะคะ มาบทสนทนาตัวอย่างเควินกับแจ็คนะคะ Where did you go last night? อันนี้เป็น past tense อยากรู้เมื่อคืนไปไหนมา แจ็คบอกว่า We went to a bar and then out on the town. ก็ไปที่บาร์มาแล้วหลังจากนั้นก็ไปเที่ยวในเมือง เควินถามบอก What did you do? ไปทำอะไรล่ะ แจ็คตอบ We visited a few clubs and dance. ก็ไปที่คลับนั่นแหละ แล้วก็ไปเต้นกัน เควินบอก Can you dance well? แล้วคุณเต้นเก่งไหมล่ะ แจ็คหัวเราะ ฮ่าฮ่า Yes, I can dance. เขาก็แค่หัวเราะว่าเออฉันเต้นได้แหละ แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่า well หรือไม่ well ดีหรือไม่ดีแค่ไหนไม่ได้อธิบายนะคะ เควินถามต่อว่า Did you meet anyone? แล้วเจอใครไหม เขาก็ถามคนที่เจอใครไหมคือคนที่รู้จักนะ <laughs> ไปถามคนที่เจอใครไหมหมายถึงคนที่ไม่รู้จักนี่ไม่ใช่นะ แจ็คก็บอก Yes, I met an interesting Japanese woman. ก็ไปเจอคนหนึ่งน่าสนใจมากเลยเป็นผู้หญิงญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ คืออาจจะไม่ได้รู้จักกันแล้วพอเจอก็รู้จักกันไง <laughs> เควินถามต่อว่า Can you speak Japanese? แล้วคุณพูดภาษาญี่ปุ่นได้ปะล่ะ แจ็คบอก No, but she can speak English. ฉันพูดไม่ได้หรอก แต่ผู้หญิงญี่ปุ่นเขาพูดภาษาอังกฤษได้ ก็คุยกันรู้เรื่องนะคะคราวนี้มาช้อปปิ้งช้อปปิ้ง Can I try it on? ขอลองได้ไหมคะ ถ้าเราไปซื้อเสื้อผ้า ซื้อรองเท้า ซื้ออะไรที่ต้องลอง เราถามเขา Can I try it on คือขอลองได้ไหม How much does it cost? หรือ How much is it? ถามราคานะคะ ถามแบบไหนก็ได้นะ Can I pay by credit card? จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหมอย่างเงี้ย Do you have something bigger, smaller, lighter? อันนี้ก็แล้วแต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะ ขนาดใหญ่ขึ้น ขนาดเล็กลง หรือสว่างกว่านี้ หรือดำกว่านี้ darker เงี้ยก็ได้นะคะตัวอย่างก็มีพนักงานกับลูกค้านะคะ พนักงานเริ่มก่อนว่า How can I help you? May I help you? คือสวัสดีค่ะ ให้ช่วยเหลืออะไรไหมคะอย่างเงี้ย customer กับลูกค้าตอบว่า Yes, I'm looking for a sweater like this one, but in a smaller size. ลูกค้าบอก จ้ากำลังดูเสื้อกันหนาวตัวนี้เลยเนี่ย แต่ว่าเอาไซส์เล็กหน่อย Here you go. เขาบอกนี่ไงคะ ลูกค้าก็ถามว่าขอลองได้ไหม May I try it on? พนักงานก็บอก Sure, the changing rooms are over there. Changing room ในอเมริกาพวกจะเห็นเขาใช้ว่า fitting room นะคะ เหมือนกัน ห้องเสื้ออยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนั้น over there คือตรงนั้น ลูกค้าก็ถาม How much does it cost? เท่าไหร่ พนักงาน It's $45 45 เหรียญค่ะ พนักงานตอบว่า How would you like to pay? คุณจะจ่ายด้วยอะไรนั่นเอง คือจะจ่ายยังไง ใช้เงินหรือใช้บัตรเครดิตลูกค้าก็ตอบ Can I pay by credit card? ฉันจ่ายบัตรเครดิตได้ไหมล่ะ พนักงานก็ตอบ Certainly ได้ค่ะ We accept all major cards. เรารับบัตรเครดิตหมดเลยนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นคำถามที่เขาใช้คำว่า like like นะคะ ก็จะมี What do you like? ชอบอะไรเหรอ เขาก็บอกว่าใช้ถามเกี่ยวกับ hobby งานอดิเรกก็ได้ หรือจะถามอะไรอื่นๆ ปกติทั่วไปที่ชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะคะ What do you like? What does he look like? อันนี้คือถามเพื่อจะรู้ลักษณะนะคะ look like ว่าผู้ชายคนนั้นน่ะลักษณะเป็นยังไง What would you like? อันนี้ก็ถามว่า คนที่เราคุยด้วยเนี่ย What would you like? เดี๋ยวนะ Ask this question to find out what someone wants at moment of speaking. คือแบบถามว่าอยากได้อะไร อยากได้อะไร What would you like? มันจะไม่เหมือนกับข้างบน ข้างบนคือเธอชอบอะไร แต่ what would คืออยากได้อะไร What is she like? อันนี้ก็คือถามว่าเหมือนกับ What does he look like? คล้ายๆกันน่ะ What is he like ก็คือเหมือนกับถามเกี่ยวกับบุคลิก ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ What do you like doing in your spare time? จอห์นถามว่าคุณชอบทำอะไรตอนที่คุณว่างที่คุณไม่ได้ทำงานนั่นเองนะ spare time ซูซานก็ตอบ I like hanging out downtown with my friends. ฉันก็ชอบไปนั่งเล่นไปพบปะเพื่อนๆของฉันที่downtown จอห์นถามต่อว่า What does your friend Tom look like? จอห์นถามว่าแล้วเพื่อนของคุณน่ะที่ชื่อทอมอะเขาเป็นคนลักษณะยังไง ซูซานก็ตอบ He's tall with a beard and blue eyes. เขาสูง มีเครา มีหนวด แล้วก็มีตาสีฟ้า จอห์นก็ถามว่า What is he like? แล้วเขาเป็นคนแบบไหนอะซูซานก็ตอบว่า He's very friendly and very intelligent. ก็เป็นคนที่อัธยาศัยดีแล้วก็ฉลาด คือถ้าเป็น what does ผมพยายามทำความเข้าใจไปด้วยนะ What does he look like ถ้าใช้ does เนี่ย จะถามว่าเขามีลักษณะเป็นยังไง แต่ถ้าถามว่า what is จะถามว่าเขาเป็นคนแบบไหนนิสัยยังไงนะ จอห์นถามต่อว่า What would you like to do now? แล้วตอนนี้อยากทำอะไร ซูซานก็บอกว่า Let's go hang out with Tom. ไปหาทอมกัน จบแค่นี้นะคะ คร่าวๆนะคะคำอธิบายเพิ่มเติม ถ้าใครอยากได้ ก็มาถามกันก็ได้หรือไปหาเพิ่มเติมมาก็ได้นะคะโอ๊ตก็พยายามพยายามที่จะอธิบายให้เท่าที่โอ๊ตเข้าใจนะคะ ขอให้ทุกคนขยันขยันเรียนเนาะฝึกฝึกกันไปนะคะ พูดกันเก่งๆนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ